พาไปดูบรรยากาศการสัญจรกลับภูมิลำเนาหรือว่าท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ โดยการเดินทางด้วยรถไฟของพี่น้องชาวยะลาค่ะ บรรยากาศเดินทางที่สถานีรถไฟยะลานะคะ ต้องบอกเลยว่าคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ทั้งขบวนท้องถิ่นที่วิ่งในระยะทางใกล้ตั้งแต่อำเภอสุไหงโกลกไปจนถึงสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หาดใหญ่ พัทลุง มีประชาชนนำครอบครัวและก็ญาติพี่น้อง พร้อมหิ้วค่ะสิ่งของสัมภาระต่างๆนะคะ มารอโดยสารรถไฟอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงขบวนรถเร็วขบวนเดียวที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารไปกลับกรุงเทพสุไหงโกลกก็มีประชาชนเดินทางกันอย่างหนาแน่นค่ะ ขณะที่การป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการสาธารณสุขทางสถานียะลา รถไฟยะลาค่ะยังคงเคร่งครัดผู้เข้าใช้บริการภายในสถานีรถไฟทุกคน รวมทั้งประชาชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ โดยขณะนี้หลายจังหวัดก็มีการแพร่ระบาดของโควิดโอไมครอนทำให้มีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า เจ็ดร้อย รายค่ะ ใน สามสิบสาม จังหวัดทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เตือนให้ทุกจังหวัดเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังค่ะ และในส่วนของการรักษาความปลอดภัยขบวนรถไฟนะคะ ซึ่งตลอดเส้นทางสายใต้ค่ะ ฝ่ายความมั่นคงก็ได้มีการจัดชุดปฏิบัติงาน และก็ทหารตำรวจอสรวมไปถึงผู้นำในพื้นที่ด้วยค่ะ มาช่วยกันดูแลและก็เฝ้าระวังสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้ รถไฟค่ะในการสัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ